จากที่เรื่องกำลังจะจบเหมือนบอสหญิงมาสุมไฟต่อ งานนี้ไปต่อกันยาวๆ รถทัวร์ต่อต่อ ไม่รอแล้วนะ
เอกสาร ข่อยก็ถึงบอกแล้วว่าข่อยบ่รู้อหย่างอันข่อยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่ อืมอันนี้เซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเซอร์ไพรส์อยู่ก็ไปแอบทำอยู่ ป๊าดข่อยบ่แม่นพ่อแบบว่าสูญหายไปสิบปีเศร้าปีแม่ ข่อยเป็นพ่อที่แบบว่าสังคมรู้รับรู้ลูกรับรู้แม่ประเทศไทยรู้ทั่วโลกรู้แม่ข่อยบ่แม่นพ่อหายไปร้อยร้อยปีอันเพื่อนก็จะไปจดเอามันไม่ใช่อันนี้คือพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังสังคมรู้โลกรู้ประเทศไทยประชาธิปไตยเขาก็รู้ อืม เขาตั้งแง่ให้เจ้าไปคืนดีบอกสิขึ้นหาบอกกอกอย่างวิมานสวรรค์อย่างบ่มีทางมีแต่สิเดินหน้า แหงได้ยินเหรอแหง เฮ้ย
ในช่วงบางตอนนะคะที่พิธีกรเขาได้ถามนะคะ ว่ายังรักผู้ใหญ่บ้านไหม คำตอบนะคะเขาบอกว่ายังผูกพัน ไม่รู้ว่าผูกพันแบบไหนนะคะ คือไม่ตอบไปตรงๆเลย นี่เขาเรียกว่าเลี่ยงบาลีนะคะ คิดแบบไหนก็ให้ตอบออกไปแบบนั้นค่ะก็แสดงว่าตอนนี้ความรักมันไม่มีค่ะ หรือมันไม่มีตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ อะไรมันอยู่ในใจตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ ใครจะตอบได้ นอกจากตัวเองเท่านั้นค่ะ ส่วนความจริงมันจะเป็นแบบไหน มันก็รู้อยู่ด้วยกันแค่นั้นค่ะ ถึงคนหลายคนจะออกมาพูดเรื่องราวต่างๆนะคะ สองคนรู้ดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคำพูดคำจาที่เราพูดออกไปเนี่ย มันสามารถตีความหมายได้ร้อยแปดพันประการนะคะ ก็ลองคิดดูเอานะคะ แค่นี้คอมเมนต์ต่างๆนานา เข้ามาแบบเยอะมากนะคะ ทุกคนไปดูเลยไม่ว่าใครจะเอาคลิปมาลงก็ตาม ดิฉันฟังแค่นิดเดียวดิฉันไม่ฟังหมดหรอก บางทีก็ ฟังได้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกค่ะมันผ่านมาแล้ว มันก็กลับไปไม่ได้ แล้วก็บางเพจยังว่าเป็นคอนเทนต์ หรือว่าจะกลับมาแต่งงานกันอีกอยู่นะคะ อันนี้กลับไม่กลับ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วค่ะ แต่อย่างที่เห็นที่มองนะคะผู้ใหญ่บ้าน เขาก็ยิ่งกว่าหมอลักษณ์ฟันธงเลยค่ะบอกไม่กลับมาอีกแล้ว move on คือ move on ค่ะกลับมาทำไมคะ จะมายืนอยู่ที่เก่าเหรอ ซึ่งมันไม่ได้กลิ่นหอมเหมือนเดิมแล้วนะคะ ซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้ว ตามกาลเวลานะคะ อดีตก็ช่างมันแหละค่ะ ก็ปล่อยมันไป จะไปทำอะไรคะ จะเอาความทุกข์เก่าๆมาไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้เขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอายุยังน้อย ก็ไปดูบ้านเขาค่ะราคาสี่สิบล้านคิดดูว่าเขาทำอะไร มีแต่ความเจริญนะคะ ทุกคนก็รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงนะคะส่วนเรื่องต่างๆที่ เขาได้พูดมาไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์นะคะ ล่าสุดเป็นยังไงกันคะ ป้าก็ได้มาขอโทษเห็นไหม ขอโทษอะไรทำอะไรผิดนั่นแหละค่ะ ขอโทษ มันก็ย่อมมีอยู่ค่ะลงไปก็ไม่ระมัดระวัง มันมีอะไรทุกคนก็ไปดูเอาเลยค่ะดิฉันไม่อยากไปดู เขามาขอโทษ ดูแล้วก็บางทีก็เกิดความนะคะ หุนหวยนะทุกคน ดิฉันก็เลยไม่ดูดีกว่า อันไหนที่บางที เราก็ ข้ามได้ก็ข้ามค่ะ เราไม่ต้องไป อะไรหรอก ถ้าเขาว่าเขาทำไม่ถูกก็ไม่ถูกนั่นแหละค่ะ ไม่ถูกก็อย่าลงสิก็ต้องพิจารณาดูอันไหนสมควรลงอันไหนไม่สมควรลงนะคะใครก็รู้อยู่นี่แหละค่ะ ทุกคนจะมาพูดถึงคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่เขาได้พูดถึง เรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ ที่ออกรายการมา ถือว่าแต่ละข้อความเนี่ยก็ดุเด็ดเผ็ดมันนะคะพูดง่ายๆนะ สนุก สนุกเอาเลยค่ะ มันหนักจริงๆนะคนแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเนี่ยเยอะค่ะ ดิฉันบอกเลยว่าอ่านไม่หวาดไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นเพจไหนหรือว่าช่อง YouTube ช่องไหนนะคะก็คอมเมนต์กันแบบ อย่างเต็มที่นะคะ แต่ก็มีบางคอมเมนต์นะคะที่ เขาสนับสนุนนะคะอันนี้ก็ไม่ว่านะมันอยู่ที่ความชอบของใครของมันนะคะ อย่างท่านนี้นะคะเขาบอกว่าคนที่มาคอมเมนต์น่ะว่าไม่ดี ก็ปล่อยผ่านนะ คนเรา เขาก็ว่าดีก็ว่าชั่วก็ว่ารักตัวเอง รักลูกเยอะๆนะคะ ผู้ชายน่ะถ้าเขาดีเขาจะไม่มีทางมาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ ผิดถูก คนมีวุฒิภาวะเขาไม่มาประจานคนเคยอยู่ด้วยกันแน่ๆดาราหลายๆคู่ มีปัญหา เขาก็คุยกันแล้วก็จบ แต่นี่มาพูดไม่หยุด กลับมาบอกว่ารักตัวเองดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ปกติไม่เคยเข้ามาคอมเมนต์กับเรื่องพวกนี้แต่ เห็นแล้วก็อดไม่ได้จริงๆ พูดในฐานะเราดูตามข่าวนะเขาไปดูข่าวอะไรคะดิฉันไม่รู้นะ ถ้าว่าให้กำลังใจก็ไม่ได้ว่าหรอกค่ะแต่ว่าข่าวอะไร เรื่องจริงเป็นแบบไหน เขาไม่ได้ดูหรอคะ เขาไปอยู่ไหนมา เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร อย่าง เอฟ ซี ท่านนี้นะคะเขาบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งมีครอบครัวสมบูรณ์สามีดีลูกดี แต่ตัวเองบอกเหงา แล้วแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่น แล้วรู้สึกดีกับผู้ชายคนอื่น ทำให้ครอบครัวแตกแยก ยังไม่รู้สึกผิด ยังหยิ่งยโสโอหัง ยอมรับบ้างเถอะ เพราะทุกวันนี้ ก็ไม่เคย สำนึกว่าตัวเองผิดบ้างเลย นี่แหละค่ะ บางทีคนเราไม่รู้นะว่าตัวเองผิด ผิดแบบไหนนะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่นั่นแหละพูดง่ายๆมันสำนึกไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะเรื่องแบบนี้ ดิฉันบอกง่ายๆความมีแรงไม่ปราณีใครนะคะ มีแรงทางจิตใจก็มีแรงนะคะ พูดอะไรมันก็สุขสบาย มันก็จะว่ายังไงล่ะ คนเรามันชอบแต่ว่าอย่างนี้เหรอ บอกยังไงล่ะ มือที่สามคือมารชีวิต ถ้าไม่หวั่นไหวกับสิ่งยั่วยุในตอนนั้น ก็คงจะมีชีวิตที่ดีมากแล้วก็ร่ำรวยมากๆบิ๊กคือผู้ชายที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็เจริญ ดวงคนแบบนี้หายาก บอกเลยว่าพลาดมาก พลังบวกในชีวิต ควรหาเอากับลูกนะคะ เพราะเด็กน้อยบริสุทธิ์ แล้วก็น่ารัก และมีพลังบวกอยู่รอบตัวเลย นั่นแหละค่ะ เวลามันเหงา เราก็ไปหาลูกกอดลูกอยู่กับลูกสิคะเราก็ต้องไปหาแบบนั้นนะ ขนาดนั้นบอกว่ารักลูกรักครอบครัวนะคะหรือว่าไม่ได้รักครอบครัวหรือดิฉันเข้าใจเองนะคะมันเป็นธรรมดานะรักลูก ก็ต้องรักเมียด้วยเป็นธรรมดาแหละค่ะจะไปรักใครมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ง่ายๆ ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก คือมันรู้อยู่แล้ว ว่าสมควรจะทำยังไงนะคะทีนี้ บางทีเนี่ย ดิฉันก็มองนะคะว่าอาจจะรู้สึกเสียดายก็ได้นะคะณตอนนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านเดินออกไป และดูงานเขาหน่อยค่ะ แต่ว่ามันกลับมาไม่ได้บางทีมันเสียฟอร์มค่ะจะกลับมายังไง คนมันมีอีโก้นะดิฉันจะบอกไว้ก่อนเลย นี่แหละอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คุยกันไม่ได้ เพราะอีโก้ มันไม่ยอม มันต้องสู้อย่างเดียวเพราะมันมาทางนี้แล้ว มันยอมไม่ได้แล้วค่ะก็เลยต้องเดินทางเส้นนี้นะคะแต่ว่าผิดถูกตัวเองรู้ดีค่ะ จะรอดหรือไม่รอด ตัวเองก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำก็แค่นั้นแหละค่ะ